มันเจ็บเข้าใจไหมเข้าใจหรือเปล่า จะเป็นอย่างนี้อีกนานไม่อยากรู้ ดูมีลับลมคมใน ถ้าฉันไม่รักก็คงไม่ใส่ใจ ปล่อยเธอให้ไปตามทาง ไม่ทวงไม่ถามก็หาว่าไม่ห่วง เลยไม่รู้ว่ายังไง จะตามจะตื้อก็หาว่าวุ่นวายจะทำก็ผิดไม่ทำก็ไม่ถูกมันเจ็บเข้าใจไหมเข้าใจหรือเปล่า หัวใจไม่ใช่ก้อนหินก้อนเนื้อธรรมดา ลองมาเป็นฉันเธอคงเข้าใจ รสชาติของความเจ็บยิ่งรักยิ่งเจ็บปวด โกหกฉันไว้จำให้แม่นหน่อยนะ พูดใหม่แล้วให้เหมือนเก่า ปิดกันให้สัตว์ว่าเธอปิ๊งกับเขา ข่าวลือที่แสนจะจริง เธอเป็นผู้ร้ายปากแข็งยิ่งกว่าใคร อย่างเธอไม่มีวันจน ถึงไรก็รักไอเราก็ชอบคน ไม่โดนจังๆก็ยังรักไม่ยอมเข็ดมันเจ็บเข้าใจไหมเข้าใจหรือเปล่า หัวใจไม่ใช่ก้อนหินก้อนเนื้อธรรมดา ลองมาเป็นฉันเธอคงเข้าใจ รสชาติของความเจ็บยิ่งรักยิ่งเจ็บปวด จะตายจะเป็นก็ไม่เห็นจะสน แต่ฉันมันแค่เจ็บแท้ๆสุดแสนจะทน มันเจ็บเข้าใจไหมเข้าใจหรือเปล่า หัวใจไม่ใช่ก้อนหินก้อนเนื้อธรรมดา จะลองมาเป็นฉันเธอคงเข้าใจ รสชาติของความเจ็บยิ่งรักยิ่งเจ็บปวด เข้าใจไหมเข้าใจหรือเปล่า ใจไม่ใช่ก้อนหินก็เนื้อธรรมดา ลองมาเป็นฉันเธอคงเข้าใจ มันเจ็บเข้าใจไหมเข้าใจหรือเปล่า
โอ้โหเจ็บเข้าใจไหม
ขอบคุณค่ะ
โอ้แนวสตริงมีอะไรที่พุ่มพวงดวงจันทร์ทำไม่ได้บ้างเนี่ยฮะ
ร้องเพลงสากลค่ะ
อันนั้นอาจจะยังไม่ยังไม่เคยจับเลยใช่ไหมฮะ
ยังค่ะเพราะว่าขอเวลาอีกสักหน่อย
อืม
เขาเรียนเขาเรียน
คิดว่าทำได้แน่นอนอยู่แล้วเมื่อไหร่จะออกแนวสตริงอย่างนี้มีมีแนวโน้มไหมฮะ
ก็รอสักอืมไม่แน่ใจอะค่ะเพราะว่าตอนนี้แฟนๆลูกทุ่งก็ยังชอบอยู่ ก็เลยต้องบางทีก็ต้องอาศัยเพลงของคนอื่นแบบนี้หากินบ้าง
แต่นี่แต่นี่ร้องออกทีวีอย่างนี้แล้วผมว่าจะต้องมีคนเรียกร้องมากโดยเฉพาะชุดแต่งตัวคุณ
ขอบคุณ
หมายต้องขอเสียงปรบมือให้คุณแม่ลูกลูกหนึ่งนะฮะแม่ลูกหนึ่งแล้วก็คุณพ่อด้วยมาแล้วลูกโอ้โห
หันหน้าทางนี้ครับ
คุณไกรสอนรู้สึกยังไงฮะที่แฟนลุกขึ้นแต่งตัวอย่างนี้นะครับมีมีเขาเรียกอะไรนะฮะมีมีหน้าต่าง
ก็ปรึกษากันมาหลายวันพอสมควรฮะ
ฮะ
ก็เห็นด้วยกับรายการแบบนี้
ครับยังไงก็ดึกแล้วนะฮะและคึกคักยามดึกอย่างนี้ต้องขอขอบคุณคุณไกรสอนแสงอนันต์นะฮะคุณพุ่มพวงดวงจันทร์และน้องเพชรด้วยนะครับที่กรุณารายการสี่ทุ่มแควร์แล้วว่างๆขอเชิญอีกนะฮะ
ได้เลยค่ะ
เห็นบอกว่าชอบมาดอนน่ามากใช่ไหมฮะ
ก็ชอบค่ะ
นี่แหละฮะคือบทจุดที่สะท้อนออกมาถึงรสนิยมของคุณพุ่มพวงนะฮะเราจะพักตรงนี้สักครู่หนึ่งนี่คือคุณพึ่งอีกสักครู่กลับมาพบกับอีกหนึ่งพึ่งครับพึ่งสุวรรณแพทย์สักครู่เดียวครับ